เห็นสีเขียวเนี่ยเป็นแถวเป็นระเบียบดูสวยงามนะครับ อย่าลืมนะครับวันนี้เรามีข้อตกลงกันว่าของเทศบาลของเราก็คือเพชรบูรณ์เมืองอยู่สบาย เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนต้องมีสุขภาพดีมีมีร่างกายที่แข็งแรงนะครับ การที่เราออกมานำเต้นในวันนี้ประชาชนได้เห็นนะครับ ออกกำลังกายเสร็จแล้วเราก็เดินตลาดถนนคนเพชรบูรณ์ของเรานะครับ เป็นการส่งเสริมถนนคนเพชรบูรณ์ของเราด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการออกกำลังกายทุก
ขอเสียงชมรมเสบียงด้วยค่ะ ขอเสียงยืดเหยียดกล้ามเนื้อแขนขึ้น L นะคะ L นะคะเจ็ดพัน L นะคะ อ่ะ ค่ะ
หมุนไหล่ด้วยหมุน